บัดนี้ วันที่ยี่สิบสี่ เมษายน หนึ่งศูนย์สำหรับพวกเรา ก็ได้ล่วงมาถึงเวลายี่สิบน.แล้ว เป็นระยะเวลาที่เรากำหนดกันไว้ว่า จะได้พูดจากันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตามที่เห็นว่าสมควร ในวันนี้ จะได้พูดกันถึงเรื่องผีผีสางสาง ตามที่นักศึกษา ธรรมทูต น่าจะ สนใจ และสังวรกันไว้บ้าง ข้อสำคัญที่สุดนั่น มีอยู่ว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ผิดแล้ว ก็จะ ทำพุทธศาสนาให้กลายเป็นลัทธิ ผีสางหรือวิญญาณหรืออนิมิซึมไปโดยไม่รู้สึกตัวก็ได้ และอาจจะทำพระพุทธองค์ ให้กลายเป็นวิญญาณหรือผีศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเจวิตไปก็ได้ในที่สุด ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าจะสนใจ กันบ้างให้ถูกทาง อย่าให้เผลอไปเข้าใจผิดในเรื่องนี้ แม้แต่ในบทสวดธรรมวัตรธรรมวัตรที่เราสวดกันเมื่อตะกี้นี้ ก็มีบทสวดที่ทำให้คนบางคนฟังแล้วรู้สึกเหมือนกับว่า พระพุทธองค์ ยังทรงมีวิญญาณหรือมีอะไรเหลืออยู่ สำหรับรับหรือพูดจาหรือต่อรอง ขอขมา รับการขอขมาหรืออะไรกันกับพวกเรา ถ้าใครไปมีความคิดอย่างนี้เข้า ก็จะกลายเป็นเรื่องทำพระพุทธองค์ ให้เป็นวิญญาณ หรือจะกลายเป็นผีชนิดหนึ่งไปในที่สุดเป็นที่น่าสลดสังเวชยิ่งนัก นี่แหละจึงได้ชวน กันให้สนใจในเรื่องนี้ ตามที่เห็นว่า จะเป็นผลดีอย่างไร สำหรับเรื่องผีนี่ มีปัญหามาก ที่ถกเถียงกันอยู่ ตลอดกาล คล้ายกับว่าเป็นปัญหาโลกแตก และปัญหาที่มาก่อนปัญหาอื่น ก็คือปัญหาที่ว่า ผีมีหรือไม่มี ถ้าถามอย่างนี้ พวกเราธรรมทูต หรือแม้พุทธบริษัททั่วไปก็จะต้องตอบว่ามี มีอย่างแน่นอนด้วย แต่แล้วมันจะเป็นผี เหมือนกับที่เขานึกคิดกันหรือไม่นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก แต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าผี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทำนองที่เป็นผีตามที่เขาเข้าใจกันนั่นมีอยู่แน่นอน แต่ว่าตัวจริงของมันจะเป็นอย่างไรในทัศนะของพุทธบริษัทนั้นเป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่ง สำหรับข้อนี้ ผมอยากจะแสดงทัศนะ เป็นเพียงทัศนะ ให้ไปนึกไปคิดไปใคร่ครวญกันดู สิ่งที่เรียกว่าผี นั่นมีจริง แต่ผีนั่นคืออะไร ถ้าอยากจะเข้าใจ ก็ต้องมาคิดกันในข้อนี้ ก่อนว่ามันเกิดมาจากอะไร ผมเห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าผีนี่ เกิดมาจากอำนาจของอวิชชา ของคนรวมกัน มากๆนั่นเอง ที่แท้หาได้เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หรือจิตหรืออะไร เหมือนที่นึกคิดกันไม่ หากแต่เป็นกระแสในทางนามธรรมชนิดหนึ่ง ที่อวิชชาของมนุษย์ จำนวนมากมหึมาได้ช่วยกันสร้างขึ้น ในชั้นแรกขอให้มองดูกันก่อนในข้อที่ว่า สิ่งที่เรียกว่าจิตนี่มีกระแสอย่างหนึ่ง มีอำนาจ และมีความ หมายอย่างใดอย่างหนึ่งในกระแสนั้น และกระแสจิตนั้นจะมีเข้มข้น มากในเมื่อ มนุษย์จำนวนมาก ได้เชื่อและเชื่ออย่างแน่นแฟ้นจริงๆ สิ่งที่จะทำให้เชื่อแน่นแฟ้นจริงๆก็คืออวิชชาความโง่ความหลงอย่าง รุนแรง แล้วคนพวกนี้ก็มีปริมาณมาก มีความเชื่ออย่างนั้นลงไปจริงๆโดยไม่รู้สึกตัว ดังนั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องแกล้งทำ แต่เป็นเรื่องทำจริงสุดชีวิตจิตใจ คือเชื่อรวมกันเหมือนกันจุดเดียวกันด้วยอำนาจอวิชชานั้นและมีปริมาณมาก ดังนั้นกระแสจิตของมนุษย์ทุกคน นี่จึงเข้มข้นมาก เกิดเป็นอำนาจอะไรอันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งถูกสมมติเรียกว่าผี อำนาจกระแสจิตของคนโง่โง่เขลาเขลารวมกันมากๆเช่นนี้มีมากพอที่จะ ครอบงำจิตใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ เมื่อใดเมื่อหนึ่งก็ได้ และทำให้เขาเกิดความรู้สึก เป็นไปตามนั้นจริงๆ ความเชื่อในเรื่องผีก็เกิดขึ้นอย่างแน่นแฟ้นและสมบูรณ์ สิ่งที่เรียกว่า อวิชชา สร้างความเชื่อขึ้นมา ผิดผิด แก่คนจำนวนมาก แล้วความเชื่อนี่เองยังมีอยู่เพียงใดก็หล่อเลี้ยงสิ่งที่เรียกว่าผี ไว้เพียงนั้น จนกว่าเมื่อไร ความเชื่อชนิดนี้จะหมดไปจากมนุษย์ แล้วสิ่งที่เรียกว่าผีก็จะค่อยจางลงจางลง และหมดไปเองในที่สุด ไม่ต้องมีใครฆ่าไม่ต้องมีใครปราบ นอกจากสิ่งที่เรียกว่าวิชชา หรือสัมมาทิฏฐิ คือความรู้ความเข้าใจถูกต้องนั่นเอง นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าผี ที่แท้จริง ยิ่งกว่า ผีอย่างอื่นๆ อำนาจจิตที่เหนือ ที่เหนือกว่า ที่สามารถครอบงำใจของคนบางคนแล้วทำให้รู้สึกไปเช่นนั้นจริงๆนี่ มันก็มีขึ้นมาได้ด้วยเหตุนี้ เพราะว่าคนตั้งหมื่นตั้งแสนตั้งล้านหรือเป็นล้านล้านเชื่อกันอย่างนี้ และเป็นเวลานานแน่นแฟ้นเพียงพอ สิ่งที่เรียกว่ากระแสจิตชนิดนี้ สิงสถิตอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ก็ได้แล้วแต่ว่าคนนั้นจะเชื่อกันอย่างไร เมื่อไปรุมเชื่อกันในสิ่งนั้นหรือสถานที่ตรงนั้นว่าเป็นอย่างนั้น อำนาจ ลึกลับชนิดนี้ก็จะเกิดขึ้นที่นั่น เราจะครอบงำจิตใจ บุคคล ใดบุคคลหนึ่ง ได้โดยง่ายได้ให้มีความรู้สึกตามนั้น เช่นตามที่เขาเชื่อกันว่าตรงนี้จะต้องเห็นภาพอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนี้ก็จะต้องเห็นจริง ตรงนี้ถ้าใครไม่ทำความเคารพ จะชักดิ้นชักงอก็จะชักดิ้นชักงอจริงๆเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าความเชื่อนั้น รุนแรงมากก็ ถ้าหากว่ากระแสจิตด้วยอำนาจความเชื่อนั้นมีมากและรุนแรงมากก็ทำให้คน ที่ถูกครอบงำนั้นถึงตายได้ เมื่อเป็นดังนี้เราก็อาจจะอธิบาย สิ่งที่เรียกว่าพระภูมิหรือผีเรือน หรือเทพารักษ์หรือปู่เจ้าหรืออะไรอีกมากมาย ได้โดยไม่ยากเลย ว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มีเรื่องมีราวมีประวัติอย่างนั้น แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงถ้าหากว่าคนทั้งหมดยังเชื่อกันอยู่อย่างนั้น